เปรียบเทียบเหมือนกับ จับสัตว์ในป่า มาฝึกให้มันเป็นสัตว์บ้าน สัตว์ป่าธรรมดา ดูร้ายอันตราย ต้องโง่แล้วก็ฝึกยาก เอามาฝึกจนได้ตามที่ต้องการ เช่นช้างป่าควายป่าจับมาฝึก ช้างนี่ฝึกได้สนิทสนมจนเชื่อง เหมือนกับแมว ใช้ประโยชน์ใช้งานได้ดีควายป่าก็ไถนาได้ แม้แต่ลิงก็เอามาเล่นละครได้ ฝึกเอามาเล่นละครได้ แต่มันก็มีความยากนะท่านลองคิดดูสังเกตดูมันมีความยากในการที่จะฝึกสัตว์ป่า แล้วนอกจากมีความยาก บางทีก็มีอันตรายด้วย ผู้ฝึกฝึกไม่ดี สัตว์ป่าทำอันตราย จิตนี่ก็เหมือนกันนะ ต้องฝึกถูกต้อง ฝึกไม่ดีจัดการกับมันไม่ดีผิดผิดถูกถูกมันก็เป็นอันตรายเป็น บ้าเป็นบอเป็นอะไรไปก็ได้ นี่เรียกว่าส่วนที่มันเป็นอันตราย ดังนั้นเราจึงต้องมี ระบบ การฝึกที่ถูกต้องที่ถูกต้อง ในสมัยพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ระบบเดียวเท่านั้น คือระบบอานาปานสติ พระสอนให้ภิกษุอยู่ในระบบอานาปานสติ จะไม่เกิดเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่บางทีก็เรียกว่าระบบสติปัฏฐาน มันเรื่องเดียวกันสติปัฏฐานตั้งสติ อานาปานสติก็คือฝึกสติทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออก นอกจากว่าเมื่อตถาคตอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติ ก็ได้ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ หมายความว่า ท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติอานาปานสติ ส่วนเรื่องการประกอบไอ้ส่วนบทประกอบเช่นกายคตาสติหรือพรหมวิหารนี่เป็นเรื่องช่วย ให้อานาปานสติเป็นไปได้ด้วยดี มันจึงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากฝึกสติฝึกสติ จะเรียกว่าฝึกสติปัฏฐานก็ได้ แต่เป็นคำกล่าวรวมๆไป ถ้าพูดว่าฝึกอานาปานสติตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ชัดเจนในสูตร ชื่อนั้นสูตรชื่ออานาปานสติสูตรแล้วก็ ชัดเจนมาก เราใช้เป็นหนังสือคู่มือ แบ่งออกเป็นสิบหกขั้นตอน ปฏิบัติไปตามลำดับก็ ตั้งแต่ต้นจนปลายนะ คือตั้งแต่เริ่มกระทำ จนถึงกับบรรลุมรรคผล ท่านอาศัยหนังสือเล่มนั้นเป็นคู่มือก็ ขอให้อ่านสิบครั้ง เคยอ่านสิบเที่ยว แล้วก็ปฏิบัติดูไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วมันก็จะสอนให้เอง การสอนที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติมัน